สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเพ้นท์ลายให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นขัดผงกระจกนะคะ อันนี้เป็นสีทองแดงนะคะ ก็สีที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็มีสีดำนะคะ สีดำอันนี้เราเป็นสีจากขวดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีสีดำเพ้นท์ด้วยนะคะ ทีหลัง สีขาวนมนะคะ แล้วก็มีสีขาวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเล็บ PVC นะคะที่เราทาเบสนะคะ แล้วก็อบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาตัวสีขาวนมนะคะ2รอบนะคะ ทาทุกเล็บเลย เข้าตู้อบนะคะ ทาทับอีกรอบนะคะ อบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทา เนี่ยค่ะท็อปด้านนะคะ ลงท็อปด้านทุกเล็บเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเพ้นสีดำนะคะ แล้วเราก็จะ ขัดผงกระจกเลยโดยที่ เราจะไม่ทาท็อปนะคะ เวลาทาท็อปด้านนะคะ ก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ ให้เขา เรียบๆหากันเรียบๆเท่ากันหมดนะคะ อย่าให้เขาเป็นรอย พู่กันนะคะ เพราะว่าเวลาหลังจากที่เราอบแล้วเนี่ย ถ้าเป็นรอยพู่กันเนี่ย เขาจะไม่สวยนะคะ เราจะต้องทำใหม่นะคะ ใส่เยอะนิดนึง แล้วก็ทาให้ครอบคลุมไปทั่วเล็บนะคะ อบนะคะ 60 วินะคะ ตอนนี้เราได้อบตัว ท็อปด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพ้นท์กันนะคะ วันนี้เราจะเพ้นท์เป็นรูปพระจันทร์กับ พระอาทิตย์นะคะ อันนี้เราใช้สีจากขวดนะคะ เพราะว่าเขาจะเกลี่ยง่ายนะคะ เราต้องการให้เขาเกลี่ยง่ายเพื่อที่เราจะ ได้ขัดผงกระจกนะคะ วันนี้เราจะขัดไปพร้อมกับสีเลยนะคะ ไม่ต้องทาท็อปก่อน เวลาทาที่ขอบนะคะ เราต้องเก็บขอบด้วยนะคะ ให้ลูกค้าเขา โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ อบได้เลยนะคะ 60 วินะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อบ สีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราทาท็อปด้านก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราขัดผงกระจกเนี่ยค่ะ เขาจะได้ไม่ติดที่พื้นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราขัดผงกระจกกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราขัดผงกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปัดฝุ่นนะคะ เวลาปัดฝุ่นก็ปัดเบาๆนะคะ อย่าไปกดพู่กันแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราทาท็อปด้านนะคะ เวลาเราปัดฝุ่นเนี่ยเขาก็จะ ไม่ติดนะคะ ตรงสีขาวที่เราเป็นพื้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ติดนิดนึงเพราะว่าเราไปกดเวลาขัดผงกระจกนะคะ เยอะไปนะคะ แต่เดี๋ยวเราเช็ดเขาออกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกัน เวลาขัดผงกระจกก็พยายามขัดตรงที่สีดำที่เราเพ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ ให้เรานะคะใช้สำลีนะคะ ชุบกับแอลกอฮอล์หรือคลีนซิ่งนะคะ ค่อยๆเช็ดตรงที่เราไม่ต้องการนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการ เคลือบผงกระจกนะคะ ด้วยฮาร์ดเจล เพื่อเคลือบไปทั้งเล็บเลยนะคะ เก็บปลายเล็บให้ดีๆนะคะ บางคนคิดว่าผงกระจกเสร็จแล้วทาท็อปเนี่ย ทำไมหลุดเร็วจัง เพราะว่าเนี่ยค่ะ เราไม่ได้เคลือบเขานะคะ โอเคค่ะ ก็เข้าตู้อบนะคะ อบนานนิดนึงนะคะ 90 วิไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้อบตัวเคลือบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพ้นท์กันนะคะ อันนี้เราใช้สีกระปุกนะคะ เป็นสีเพ้นท์นะคะ เขาจะมีความเหนียวกว่านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้อบตัว ฮาร์ดเจลนะคะ เขาจะมีความเหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราเช็ดหน้าเล็บนะคะ อันนี้เราเช็ดก่อนที่เราจะเพ้นท์นะคะ สีเขาจะได้ ไม่แตกตัวเร็วไปกับฮาร์ดเจลนะคะ เพราะว่า ความเหนียวของเขาจะอาจจะทำให้สีเพ้นท์ของเรา แตกตัวเร็วนะคะ เพราะว่าเขามีความเหนียวมากนะคะ ตัวฮาร์ดเจล เวลาเพ้นท์ก็จะได้ไม่ติดพู่กันด้วยนะคะ ฮาร์ดเจลติดพู่กัน เหนียวแล้วก็ อาจจะเพ้นท์ยาก โอเค ตอนนี้ก็เช็ดความมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพ้นท์กันนะคะ ก็ให้ใช้พู่กันนะคะ ที่มีความปลายแหลมนะคะ เราจะวาด เป็นรูปพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ เพิ่มนะคะ สีเมทัลลิกนะคะ ทำเป็นจุดๆนะคะ โอเคเข้าตู้อบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทาตัวเจลหนึบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคลือบตัวสีที่เราทาไว้นะคะ เขาจะได้เรียบๆนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทำอีกลายหนึ่งนะคะ ถ้าเราไปทาทับเนี่ย สีที่เราเพ้นสีดำเนี่ยค่ะ เขามีความ ยังขรุขระอยู่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปที่เราจะเพ้นเนี่ย เราอยากให้เขาทับ พวก พระจันทร์กับพระอาทิตย์ บางส่วนนะคะ เขาจะได้ไม่มีความขรุขระนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความเรียบให้ หน้าเล็บนะคะ แล้วก็จะเหมือนกับว่า ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำ เนี่ย เขาจะมีอีก layer หนึ่งนะคะ ไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกับ พระจันทร์กับพระอาทิตย์ อบนะคะ 60 วิค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราเช็ดหน้าเล็บนะคะ เช็ดความมันของเจลหนึบนะคะ เสร็จแล้ว เราจะทำการเพ้นท์เหมือน คล้ายๆดาวนะคะ เป็นแฉกสี่เหลี่ยมนะคะ ทำทับพวกพระจันทร์กับ พระอาทิตย์ได้นะคะ คราวนี้เราใช้สีเพ้นท์นะคะ เพราะเขาจะมีความคมกว่านะคะ อบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเตรียมสีขาวนะคะ สีขาวเนี่ยอันนี้เป็นสีขาวมาจากขวดนะคะ แต้มลงไปที่ เราทำดาวเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนก้อนเมฆนะคะ ใส่นิดเดียวพอ กระจายกระจายสี ใส่เยอะไปแล้วก็กระจายให้เขาแตกตัวกัน ให้เราเข้าตู้อบเลยนะคะ เขาจะได้ไม่แตกตัวมากไปกว่านี้นะคะ แล้วก็ดูความแตกตัวของเขาอะค่ะ เราอยากได้แตกตัวประมาณไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารอนานกว่านี้เขาจะอาจจะแตกตัวเยอะเกินไปนะคะ โอเคค่ะ เข้าตู้อบเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ ก้อนเมฆอย่างที่เราพอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมจุดให้เขานิดนึงนะคะ สีขาว หมุดนะคะ หัวเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะแต้มแค่นิดเดียว อบนะคะ ต่อไปนะคะ ทาเจลหนึบนะคะ ทุกเล็บเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทา top เนี่ยที่ร้านชอบทาเจลหนึบก่อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ สีเขาทนขึ้นนะคะ แล้วก็สี paint ที่เราทาไปอาจจะไม่เรียบเนี่ย เราก็ ปรับให้เขาเรียบขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะทา top นะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเล็บ หนาขึ้นนิดนึงด้วยนะคะ สีเขาก็จะได้หลุดยากขึ้นนะคะ อบนะคะ ไปค่ะ ทาตัว top นะคะ ทา top ลูกค้าก็ทาหนานิดนึงนะคะ เวลาลูกค้าไปโดนอะไรจะได้ทนทาน อบนะคะ 120 วินะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เล็บลายพระอาทิตย์นะคะ กับพระจันทร์นะคะ ก็จะมีก้อนเมฆเหมือนกับว่าลอยขึ้นมาเป็นฟุ้งๆขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ตีกรอบสีดำเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็เราว่า ลายนี้ก็ดูเก๋ๆดีนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ Nano Nail DIY นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ